กรมควบคุมโรคเตือนความรุนแรงของเชื้อโปลิโอ cVDPV1 ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และเตรียมความพร้อมป้องกันในประเทศไทย กรมควบคุมโรคได้เผยให้ทราบเกี่ยวกับการระบาดของเชื้อไวรัสโปลิโอสายพันธุ์วัคซีนกลายพันธุ์ที่ 1 cVDPV1 ในพื้นที่สะหวันนะเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งการระบาดนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับประเทศไทย แต่ทำไมการระบาดของเชื้อโปลิโอในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจึงสำคัญต่อไทย ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ผู้นำกรมควบคุมโรคได้อธิบายว่าการระบาดเชื้อไวรัสโปลิโอในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยพบเชื้อ VDPV1 ในผู้ป่วยเด็กที่มีอาการแขนขาอ่อนแรง และในเดือนกันยายน พบเชื้อไวรัสโปลิโอสายพันธุ์นี้ในอุจจาระของเด็กที่ไม่มีอาการป่วย ซึ่งเชื้อนี้มีความเสี่ยงที่จะแพร่กระจายเข้ามายังประเทศไทย เพราะพื้นที่ติดชายแดนมีอัตราการได้รับวัคซีนที่ต่ำ เชื้อโปลิโอเป็นเชื้อร้ายที่อาจก่อให้เกิดอักเสบไขสันหลังและอาจส่งผลให้เกิดอาการอัมพาตของกล้ามเนื้ออาการที่รุนแรง และอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตการติดเชื้อเกิดขึ้นผ่านทางการรับประทานอาหารหรือน้ำที่มีเชื้อปนเปื้อนปัจจุบัน ยังไม่มียาสำหรับการรักษาโรคนี้แต่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน วัคซีนป้องกันโรคโปลิโอ การป้องกันที่สำคัญ กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดแผนงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค โดยให้วัคซีนป้องกันโรคโปลิโอชนิดฉีด IPV 2 ครั้งในเด็กอายุ 2 เดือนและ 4 เดือน และต่อด้วยวัคซีนชนิดรับประทาน OPV 3 ครั้งในเด็กอายุ 6 เดือน 1 ปี 6 เดือน และ 4 ปีมีวัคซีนทางเลือกที่เป็นวัคซีนรวมที่สามารถขอคำแนะนำจากแพทย์ได้ การให้วัคซีนตามโปรแกรมปกติ และการให้วัคซีนเสริมในพื้นที่เสี่ยงมีเป้าหมาย เพื่อให้ความครอบคลุมของการได้รับวัคซีนไม่น้อยกว่า90%การเตรียมความพร้อมในการป้องกันและควบคุมโรค กรมควบคุมโรคได้เร่งรัดมาตรการเฝ้าระวังโรคในพื้นที่การคัดกรองผู้เดินทางที่ช่องทางเข้าออกประเทศไทย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสร้างความรู้เพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค ข้อควรระวัง ผู้ปกครองควรพาบุตรหลานไปรับวัคซีนตามเกณฑ์รักษาสุขอนามัย ด้วยการล้างมือสะอาด และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก ข้อมูลสำคัญ หากพบผู้ป่วยที่มีอาการแขนขาอ่อนแรงเฉียบพลัน ให้รีบพาไปพบแพทย์ทันที และสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนพลาด การระบาดของเชื้อโปลิโอในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอาจเป็นเพราะความขาดแคลนวัคซีนในพื้นที่ ซึ่งเป็นปัญหาที่ควรได้รับความสนใจมากกว่านี้อย่างไรก็ตามการป้องกันโรคโปลิโอสามารถทำได้ด้วยวัคซีน และการรักษาสุขอนามัยที่ดี คุณคิดว่าการป้องกันโรคโปลิโอในประเทศไทยมีความพร้อมสมบูรณ์หรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายเหตุการณ์นี้กัน